ในช่วงหน้าหนาวแบบนี้หลายๆคนคงหาที่เที่ยวกันอยู่ใช่ไหมล่ะครับ ไม่ว่าจะเป็นการกางเต็นท์เอ่ย การไปเที่ยวชมธรรมชาติเอ่ย หรือการเช็คอินตามสถานที่สุดคูลอวดเพื่อนบนโลกออนไลน์ ถ้าคุณกำลังเป็นแบบที่กล่าวมา เราขอแนะนำให้มาจังหวัดชัยภูมิ ใช่แล้วครับ ฟังไม่ผิดหรอก จังหวัดชัยภูมิ เมืองรองที่ต้องมา จังหวัดชัยภูมิถือเป็นจังหวัดที่มีพื้นที่ขนาดใหญ่ อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมากนัก ด้วยสภาพภูมิประเทศที่ตั้งทำให้หลายๆคนมองว่าชัยภูมิ อุดมไปด้วยป่า แต่เพราะความเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์เนี่ยแหละครับ ที่ทำให้เมืองที่ผู้คนเรียกกันว่าเมืองพญาแล มีอุทยานแห่งชาติถึง สี่ อุทยาน มากที่สุดในภาคอีสาน อันได้แก่อุทยานแห่งชาติภูแลนคา อุทยานแห่งชาติไทรทอง อุทยานแห่งชาติป่าหินงาม และอุทยานแห่งชาติตาดโตน ในช่วงฤดูหนาวแบบนี้อุทยานแห่งชาติภูแลนคา ถือว่าตอบโจทย์แห่งการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติอย่างแท้จริง ด้วยอากาศที่หนาวเย็น เหมาะกับการพักกางเต็นท์หรือดูดาว ท่ามกลางวิวธรรมชาติ นอกจากนี้ภายในอุทยานแห่งนี้ยังมีแหล่งท่องเที่ยวอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นผาหัวนาค มอหินขาว แหล่งศึกษาธรรมชาติ จุดชมวิว และจุดเช็คอินอีกมากมาย ที่สำคัญจังหวัดชัยภูมิได้มีการผลักดันให้อุทยานแห่งนี้กลายเป็นไฮไลท์ที่สำคัญในช่วงเทศกาลปีใหม่ ด้วยการจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวฤดูหนาว หนาวลมห่มดาว กอดเขาที่ชัยภูมิ ซึ่งสะท้อนถึงภาพลักษณ์เมืองแห่งธรรมชาติที่นักท่องเที่ยวจะต้องประทับใจมิรู้ลืม โดยกิจกรรมที่ว่าก็จะจัดขึ้นในช่วงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์จะมีกิจกรรมต่างๆ รวมถึงร้านค้ามาออกบูธภายในงาน อาทิ สินค้าโอท็อป สินค้าพื้นถิ่น ร้านอาหาร ฟู้ดทรัค และอื่นๆอีกมากมาย ตลอด สาม เดือน โดยจะมีอีเวนต์ขนาดใหญ่ คือเขาดาวมอหินขาว ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่มอหินขาว หนึ่งในสัญลักษณ์ของจังหวัดชัยภูมิ ในคืนวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
ก็อยากจะให้นักท่องเที่ยวเนี่ยนะได้มาเที่ยวสัมผัสกับความสุขนะสัมผัสกับความสวยงามที่จังหวัดชัยภูมิสำหรับในฤดูละฤดูหนาวเนี่ยนะฮะเราก็มีมอตโต้ว่าหนาวลม ห่มดาวกอดเขาที่ชัยภูมิแล้วก็มีกิจกรรมนะฮะเรื่องของวัฒนธรรมประเพณีในช่วงระหว่างสักประมาณวันที่ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะก็จะมีกิจกรรมที่เป็นกิจกรรมที่น่าสนใจก็คือกิจกรรมในเรื่องของการตีคีไฟนะฮะซึ่งอยู่ที่บ้านหนองเขื่องนะฮะของตำบลกุดตุ้มแล้วก็ที่อำเภอเกษตรสมบูรณ์เองเนี่ยนะฮะก็มีเรื่องของกิจกรรมนอนลานตีข้าว นะฮะรวมทั้งวันนี้เนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นภาคราชการภาคเอกชนเราก็ได้จัดกิจกรรมต่างๆเช่นเรื่องของการจัดทำเรื่องของทุ่งคอสมอสนะฮะที่ซับเซเลเตใกล้ๆกับอุทยานแห่งชาติป่าหินงามสามารถสอบถามข้อมูลได้นะที่ททท.นครราชสีมาซึ่งดูแลรับผิดชอบจังหวัดชัยภูมิด้วยนะฮะแล้วก็ใน เว็บไซต์นะของ ทางสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬานะครับ